ต้มนมและน้ำ
มันแยกกัน
อันนี้ใส่มาหนึ่งแก้วเต็มปะแล้วใส่มาแค่ครึ่งแก้วพอพอพอ
หนึ่งแก้ว
มันร้อนไอ้เหี้ย
คือเขาให้ผสมทุกอย่างไปเลยสามช้อนชา
อันนี้มันช้อนโต๊ะแต่พอมาตักชาแล้วก็เป็น
ช้อนชา
อี อ้าไอ้เหี้ยกูดูอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้ก็รอประมาณกี่นาที
เขาบอกให้รอให้ระเหยไปแปดสิบเฮ้ยเดี๋ยวกลิ่นกลิ่นแบบ
มึง
ปิดไฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมเมนูวันนี้เราทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพูดพูดถึงเมนูเขาไม่ออกหลายคลิปแล้วคนสงสัยว่าเขาไปไหน
ไปไหนมา
เพชรบุรี
ไปทำอะไร
ไปอยู่บ้านเนี่ย
กักตัว
ครับสืบเนื่องนะครับจากเทปที่แล้วที่เราได้ทำอาหารสไตล์อินเดียไปเป็นขนมปังจุ่มจุ่มมัน
แป้งนาน
จุ่มกับน้ำมัน
ไม่ใช่ butter
Butter
มันให้
chicken
chicken
มึงให้กูจุ่มน้ำมันนะ กูจะจิ้มตรงกะทิกะทิบอกจุ่มน้ำมันตรงตรงน้ำมันอร่อย
ไม่มี
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีกะทิ
ตัดภาพมาแม่งเมามันวันนี้ก็เลยจะหาเครื่องดื่มที่มากินแก้เลี่ยน
อ่าเขาว่าเป็นเครื่องดื่มของอินเดีย
ชื่อเมนูว่า
มัสลา
มัสซาร่า
ชายที
ชายที
ไก่ที
ครับผม
เออ
ถามว่ามีชาตัวนี้อยู่อินเดียจริงไหม
โซน
กระชากกูทำไมอ่ะ
ไม่ฟังไงก็ต้องดึงมาให้พูดบ้าง
กูไม่ได้กูฟังอยู่ตลอด
นี่กูไม่อย่างนี้ก็ได้กูแค่ข้างเดียวนะ
โอเคโอเค
แล้วมึงแต่งตัวซะญี่ปุ่นเชียวไอ้เหี้ยเขาอาหารอินเดียก็
ชิน
เมนูมัสลาชายที
ไม่เคยได้ยิน
มีประวัติไหม
มี
เป็นยังไง
โอ้โหไอชาเนี่ยคือที่อินเดียเนี่ยจะมีพ่อค้าที่เป็นแบบว่าขายชงขายขายน้ำขายอะไรอ่ะ
ฮาเบร่
เอางี้ว่าเราเราลองฟังกันแล้วแบบถ้ารู้สึกว่าเรื่องแหม่งๆแอดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
แม่งกดดันสัตว์
ไอ
เออ
ไอเหี้ยทำมาหาแดกก็ทะเลนไอสัตว์
เออเออเอาเราลองมาว่าเรื่องจริงเปล่านะเดี๋ยวมึง
โอเคโอเค
เอามา
เอา
ไม่ใช่ว่า fake news นะเพราะ fake news จะเน้นแบบไม่ไม่บอกวันที่ที่แน่นอน
ห้าห้า โอเค
แล้วก็จะแบบมี
สันเห็นเลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
นี่คุยอะไรกันวะคุณวง
มึงไปดูคลิปอ่ะ
เคี้ยว
ที่เมืองเนี้ยเขามีเขาเป็นเมืองก็เมืองที่อินเดียแหละ
เออ
เมืองหลวงชื่ออะไร
กรุงเทพ
กรุงเทพมันของไทย
อินอินเดียเยอะไอแถวไอ้นี่ปะ
ประเทศไทยเราได้อิทธิพลมาจากอินเดีย
พาหุรัต อ๋อย้ายมา
ใช่อ่าแต่ก่อนมันทำงานมันร้อนๆ
อากาศมันร้อนเมืองไทยเมื่อก่อน
อากาศมันร้อนอ่าใช่มันอินเดียมันโล่งๆ
หลับแล้วหลับแล้ว
อินเดีย
ใช่
หลับแล้ว
เอ๊
นี่เฮียดื้อไม่กลืนยาแกไอ้
ะเอ๊ะมันคืนยา
ไอ้เฮียแอด
เอ้ยยังทีเนี้ยเขาก็ มีแบบผู้ชายคนหนึ่งเขาทำงานเขาทำงานกลางแดดมันร้อนเหงื่อมันตรงมาแตกมันก็ต้องพักทีนี้ก็จะมีคนที่มาขายของเป็นประจำ
อ่ะ เอ อดิ ของกินของอะไรงี้นะ
อ่าเออเห็นหน้าแล้วป่ะ
แถวไหนแถวไหน
แถวแถวที่ทำงานแหละ
กรุงเทพ ทีเนี้ย อ่าเดี๋ยวที่ทำงานทีเนี้ยเขาก็มาทางปุ๊บมาคุยกันไอ้นี่เห็นมาแต่ไกลแล้วอ้าวมาซะละ
ไอคนรู้จักคนนี้มาซะแล้ว
มาซะแล้วมาซะแล้วมาสั่งซะหน่อยมามาวันนี้มีอะไรกินมีน้ำมีอะไรมาเงี้ย
อ้าวมาซะแล้ว เออเอาไอไอคนที่มาซะแล้วนี่คือคนขาย
ใช่ทีเนี้ยไอคนเนี้ยเขาจะขายอินเดียเขาเฟื่องฟูเรื่องเครื่องเทศ
อ่า
เครื่องเทศนี่คือชำนาญเลยเป็นเครื่องเทศที่ใส่อาหารมาซะแล้ว
แอด
ยังกรุงเทพมีจริงไหมล่ะ
จะกดอย่างเดียวเลยสัตว์
กรุงเทพมีจริงไหมอินเดียมีจริงไหม
จริง
เออมาซาลามีจริงไหม
มี
ไหนปอปอตรงไหน
เอาเป็นคำไทยว่ามาซะแล้ว
มาซะแล้ว
มาซะแล้วล่ะ
มาซะแล้วล่ะ
อ่ะ
อ่ะ ซะแล้วมาใช้ทีก็คือไอ้ที่นั่นมาปุ๊บอะไอ้คนนี้ก็ใช้เลย
แอ
ชงนะเอ้ยเอ้า
อ่ะไอ้สรุปแล้วมาซะแล้วใช้ทีใช้งานทีเออ
เออ ก็ใช้งานทีนึง
อ้าวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันคุณก็ทำงานไปดิไปใช้เขาทำไมอ่ะ
ก็เขาชงทีให้ชงชาให้ไง
อ๋อชงชาให้ทีเขาก็ชงชาให้แหละเพราะเราหิวน้ำมากอากาศมันร้อน
ใช่ เขาชงชาให้ เออทีเนี้ยมันมีหลายหลายอันเลยเขาถามว่า
มีชาหลายรุ่น
เอออันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เป็นชาไทย
อ่าอันเนี้ยอันนี้อะไร
อันนี้ชานม อันนี้ชานมอันนี้ชาอังกฤษ
อันเนี้ย อุ้ย
เออแล้วก็มีอันนึงเป็น
อย่างชาอังกฤษนี่ได้ไหม
ได้
อืมเก่งภาษา
คือทีนี้พอมันใส่ชาใส่ชาเยอะๆเขาไม่รู้มึงใส่ชาอะไรไม่มึงเคยเห็นคนอินเดียเขาใส่เครื่องเทศนะ
ไอ้แย่แย่แย่ ได้กินกิน แต่มันฟักฟักหลายหม้อกันนะ
เคย
มันฟักตั้งแต่ฟักมาเงี้ยระหว่างทางอ่ะก็มีมีหม้ออยู่แล้วมันหก
มันก็จั่วด้วยจั่วด้วยเออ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 ผสมกัน
มันหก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  ใส่แล้วเหลือแค่นี้ใส่
อร่อยแต่ไม่รู้คืออะไร
แล้วระหว่างทางคือผสมกันไปหมดแล้ว
เออ
มันก็เลยแบบไอ้เหี้ยกูใส่อะไรลงไปวะอ่ะทีนี้โอเคกูไม่รู้ชาอะไรก็รับกลับมาก่อนเอามาให้ที่บ้านกิน
อืม
เออ
อืม
ที่บ้านก็แบบเขาถามว่านี่ชาอะไรอร่อยจัง
อืม
นี่คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
ประวัติประวัติ
ประวัติชาประวัติชา
กูนึกว่าเรื่องจริง
เออ
งงคุยเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
คือหลายๆวันเข้าหลายๆวันเข้าที่บ้านเขาก็ไม่รู้เขาแบบต้องตั้งชื่อแล้วเพราะว่าเวลาสั่งจะได้สั่งถูกเออเขาก็แบบเห็นพ่อเรียกอยู่พ่อชอบเรียกอ่ะเนี่ยมาซะแล้วใช้ทีมาซะแล้วใช้ทีมาซะแล้วใช้ทีเขาก็เลยตั้งชื่อว่าอ๋องั้นเอาชื่อชาไปในนี้ไปเลย
เออ อ๋อ เออแท้ที เออ
มาซะแล้วใช้ที
อ๋อ
เออและทีนี้เขาพูด
โอ้โหฟังนาน
สองคนนี้เขาให้นะแต่คุณไม่คือคุณแปลกนะอันนี้ถือถือว่านี่ป่ะขวางป่ะ
ไม่แตกแถว
แตกแถว
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอินเดียในเรื่องชานี้ถือว่าเขาก็เป็นหนึ่งในเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาวัตถุดิบมาเลยกับชามาซาลาชัยที
เช็ดแรกเข้าโคตรคม วัตถุดิบนะครับน้ำหนึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้วหนึ่งถึงสองแก้ว
หนึ่งทับสองแก้ว
หนึ่งทับสองแก้วก็คือ
อันอันที่แล้วมึงอ่านถูกหมดเลยไม่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าหน้าเราเนี่ยมี
อะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอบเชยปั่นแล้วก็เรามีใบชาขิงป่น
แล้วมึงข้ามกระชอนไปก่อนไงไงเรามึงเรียงไว้อะ
กระชอนไม่ต้องใช้แล้วก็นี้ลูกกระวาน
ลูกกระวาน
ลูกกาวาน
แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง
ทรายแดง
แล้วก็เรามีนมสดนมจืด
ปูนแฟต
อันนี้อะไร
อันนี้พริกไทย
พริกไทย
พริกไทยดำ
ใช่ไหม
โอ้ว้าวอันนี้เราจะใส่กระวานหนึ่งเม็ด
เร็ว
พริกไทยดำสองเม็ด
ครับผม ตามไปแล้วเรา
เฮ้ยเม็ดเดียวเองเหรอวะ
แล้วเราก็จะใส่ซินนามอนหยิบนิ้ว
เขาบอก
ไม่ได้ไงคือระหว่างนี้นะครับที่เรายืนดูอยู่ก็คือพี่เติ้ลนะครับกำลังตำเครื่องเทศเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องใส่ดิเพราะมันละเอียดแล้ว
เออใช่กูไปตามทำไม
ไม่ก็เราให้มันรวมกันใช่ซินนามอนหยิบนิ้วนะครับ
อ๋อคุกคุก
หยิบนิ้วน้ำอ่ะ
หยิบนิ้วหยิบนิ้วอันนี้ได้แล
เย้เก่ง้มากไอ้เจ้าตัวเล็ก
ว ซินนามอนหยิบนิ้วนะ
โอ้ยเฮียมึงมาหยิบนิ้วแล้วมึงเกินแล้วเนี่ย
แล้วก็เราจะใส่ผงขิง
มันจะ
หนึ่งซอง
หนึ่งซองซึ่งก็ใส่ในปริมาณประมาณหนึ่ง
เพราะเราไม่รู้มึงเขามึงเคยกินป่ะชา
เฮ้ย
ไม่
เนี้ย
ไม่เคย
เคย
ไม่เคยไม่เคยเราเลยไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไง
แต่กูเคยกินกาแฟ
กาแฟอะไร
กูเคยกินกาแฟแล้วมันแล้วเขาโรยโรยผงอบเชยข้างบน
อ๋อมันมันจะเป็น
ตอนแรกคิดว่าโอวัลตินพอกลัวแค่นี้พอ
อันนี้อะไรน้ำตาลตามชอบ
น้ำตาลตามชอบ
ถ่ายแล้วมันสวยแล้วน้ำตาลชอบ
อ่าเดี๋ยวพอพอบอกพอคือพอ
พอ
พอพอเฮ้ยแป๊บกินไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
พี่มันละเอียดตั้งแต่ในกล่อง
เฮ้ยลองดมดิเหมือนจะหม่องปะ
เหมือนจะดมพม่า
เหมือนจะดมเวียดนาม
อืมมันในเจดมไทย
ไอ้เอาใจจะรอบตัวนี้
ไม่เหมือนจะดม
เฮ้ยแป๊บเราต้องต้มน้ำก่อน
กลิ่นนี้จริงเหรอวะแปลกสัส
อันแรกอันแรกมันมันน้ำเท่าไหร่น้ำมันครึ่งแก้ว
น้ำเปล่า ครึ่งแก้ว
นมแก้วครึ่ง
เราต้องต้มแยกต้มน้ำก่อนเพราะว่าต้มน้ำกับนมต้องแยกกัน
ต้มนมและน้ำในไฟกลาง
เพราะฉะนั้นมันจะต้องแยกกัน
นมก็คือครึ่งครึ่ง
ต้มนมและน้ำในไฟกลาง
มันแยกกัน ไอ้เติ้ล
อันนี้ใส่มาหนึ่งแก้วเต็มมาแล้วใส่มาแค่ครึ่งแก้วใส่มาแค่ครึ่ง
หนึ่งแก้ว ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูทำหก
แก้ว พอพอพอ
มันร้อนไอ้เหี้ยกูมึงแล้วทำไมตอนแรกมันจะหกขวดโทษ อีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยมันหกเยอะ
กินเองล้างมือ
เลยไอ้เหี้ยก็ดมยาไม่เลิกเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึง
ขอให้มาทำชามึงมาดมยา
ลอง
อืมดีอะ
ต้มนมและน้ำในไฟกลางผสมส่วนผสมทั้งหมดลงไป
ไอ้เหี้ย
ผสมส่วนหมด
และไฟกลางเป็นอะไรกับไฟใหญ่
น้อง
นะนะชายกลาง ต้มจนน้ำระเหยไปเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเราลืมชานี่ ไอ้เหี้ยใส่ตั้งนานเลย
เฮ้ยชาชาใส่รวมกับตัวนี้เปล่า
ใช่ใช่ใส่รวมคือเขาให้ผสมทุกอย่างไปเลยสามช้อนชา
ใช่ไหม
อันนี้มันช้อนโต๊ะแต่พอมาตักชาแล้วก็เป็น
ช้อนชาหนึ่งช้อนชานะ
เออตาแล้ว
รอบรอบรอบหลังมันจะไป
สามช้อนชา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ
อี อ้าไอ้เหี้ยกูดูอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกว่าแล้วมันต้องมาอีกรอบนึงตาล
ใส่น้ำตาลไปยัง
ใส่ไปแล้ว
มาเทเลยลูกพี่เทเลย เทได้หมดเลย
ตอนนี้ก็รอประมาณกี่นาที
เขาบอกให้รอให้ระเหยไปแปดสิบเฮ้ยเดี๋ยวกลิ่น
ไอเนี้ย
มึง
กลิ่นแบบ
กินมาซาล่าปะ
กูตกแบบ
อ๋อ ปิดไฟไฟอยู่ข้างบน
เฮ้ยอ่ะนี่แหละเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเฮ้ยได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันหง
ไม่เดี๋ยวค่อยทีเดียวเดี๋ยวเราไอ้ไอ้นี่ก่อนมันยังร้อนอยู่
กลัวไม่หวาน
อืมไม่หวานหรอกแต่ว่ากินชาออกหรือเปล่าเราใช้ใส่ใช้เล็กน้อยไปอ่ะคือตอนนี้อัตราส่วนไม่ค่อยเป๊ะมากมากเดี๋ยวดิดิเดี๋ยวค่อยใส่ดิเพราะเราไม่รู้จะจะไม่รู้รสชาติที่แท้จริงของมัน
อ๋อ
ว่าว่าตามอัตราส่วนแรกมันเป็นเท่าไหร่น้ำตาลน่ะ
ไอ้เหี้ย คนหน่อย
แม่เย้ ทำหาเลยก็ไม่ได้เรื่องเลย
โอเคถึงขั้นตอนการชักแล้วนี่เรากรองก่อนกรอง
เดี๋ยวเรากอง กองเลยก็ได้
ชักชักเพื่ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนุ้นกองนุ้นกองก่อน
ไม่ไม่เราเราเทใส่นี้เพราะอันนี้มันมันพอดีอย่างงี้ไง
อ๋อโอเคโอเค
หลายคนถามว่า
ตอนเดี๋ยวเราเทกลับมามันได้นี่เข้าใจปะ
หลายคนถามว่าชักเพื่ออะไร
เพื่ออะไรครับ
ชักเพื่อให้ความร้อนมันค่อยๆอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น
เดี๋ยวไม่ต้องเทหมดตัวนี้ไม่ต้องออกมาไอ้เหี้ยเห็นสิตัวนี้เขียนรถช้าเยอะไปแดกแม่งไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ ใช้ซ้ำ
เฮ้ยเท่ไอ้เหี้ย
ว่าประมาณนี้พอได้ละ
เฮ้ยสีสวยเหมือนกันนะ
ยัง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 
เฮ้ยสีสวยนะเว้ยสีไม่ออกแดง
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
สีไม่ออกน้ำตาลแบบชาไข่มุกเลย
โอเคใครจะชัก
มึงให้พี่เติ้ลชักเลยว่ะเออนี่ให้กล้องดูหน่อยสิ
ให้กล้องดูหน่อยดิว่ามันเลอะขนาด
ลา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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อนดีกว่า
ไหน
จัดไปโว้ย
เฮ้ยคนคนเดียวไปเลยเออ
เอาละรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งหมุนมาแล้
อาร์กันจีอาร์กันจาอาร์กันนี่อาร์กันจาอาร์กันเรีย
ว เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ โอเคนะฮะ
เฮ้ยพอแล้วแล้วเดี๋ยวไม่ได้ชิม
นี่
เอาล่ะครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้นะฮะชาที่เรียกว่าเป็นชาที่เราได้ตั้งใจทำกันมานะครับ
โอ้โห
มัสราชายที
แม่สุดยอดจริงๆครับ
นะครับก็
ไอ้เหี้ยเหมือนน้ำแครอทเลยว่ะ
เป็นนะชานมเครื่องเทศสายของอินเดียดีกว่าเป็น
อืม
อ่า
ชานมเครื่องเทศเพราะเหมือนมีส่วนผสมของนม
ก่อนกินผมว่าดมดมก่อนดีกว่า
เหมือน feel เกี่ยวกับกินไวน์เรียกว่าดมอมดื่ม
ดมอมดื่มดมก่อนกินมันเลย
เหมือนคิดถึงบ้านยังไงไม่รู้อะ
หมายถึงว่า
ได้กลิ่นพะโล้ไม่รู้
เฮียเครื่องเทศแรงว่ะ
เครื่องพะโล้อะ
ซินนามอนซินนามอนซินนามอนเอาเลยไหม
เอาเอาดูมือ
อะดม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองครับอา
ชนก่อนชนก่อนชนก่อน
ใช่
ชมกัน
นี
อ่าเจ้าเจ๊เจ๊แบบ
่ อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
พร้อมกันนะไอสัตว์หนึ่ง
โอเค
หนึ่งสองเอาวะ
สองสาม ยังมันรู้อ่ะ
มารอหนึ่งสองครับ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยแต่ดีนะกูชอบ
เฮียเติ้ล
เฮ้ยจริงเหรอ
พอพอมีการชักแล้วมันกูว่ามันนุ่มฟองด้วยอ่ะ
เผ็ดเผ็ดว่ะ
นี่ไงเครื่องเทศ
เฮียกลิ่นมันพะโล้อะ
เห็นไหมไม่อบเชยมันแรงมันเลยดูกลิ่นเหมือนพะโล้เฮ้ยดีนะกูว่าเมื่อกี้เนี้ยถ้าไอ้หมากมันลดลดน้ำตาลลงนิดหนึ่งอ่ะถ้าไม่เทเยอะขนาดเนี้ยดี
เอาอีกแก้วไหม
ไอ้ฮิว
เพราะว่ายุคเนี้ยมึงต้องเวลากินอะไรมึงบอกหวานน้อย
อืมอันนี้คือหวานแบบหวาน
จะดูสุขภาพ
หวานขึ้นอินซูลินเลย
หวานยังไงนะมันหวานยังไงนะ
หวานขึ้นอินซูลิน
ไม่ไม่เมื่อกี้มีท่ามันหวานไงนะเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเมื่อกี้เนี่ยมันหวานไง
ชี้ด้วยชี้
โอ้ไม่เหมือนเดิมแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เหมือนเดิมไงจำไม่ได้ กูว่าหวานเกินว่ะ
กูว่าพอดี
โอเค
อืม
อร่อยไหมไปเลยมันอยู่ไกลอะ
โมทำไม
โอเคให้คะแนนพร้อมกันเต็ม
ให้คะแนนพร้อมกัน
เต็มเจ็ดดีกว่า
เต็มเจ็ด
โอเค
พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
เอ๊ะ
ชินให้หกกูเติ้ลให้หกมาใครสี่แตกแถว
โอ้
แตกแถว
แตกแถว แตกแถว
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมคนเขาให้หกกันหมดอ่ะ
ถามหน่อยถามหน่อยทำไมทำไมถึงให้สิ
ไอ้เหี้ย มติทำมาหาแดกอะออกมาหกแล้วมึงไปแตกแถวได้ไง
ไม่
ทำไมทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกูงงตรงที่ว่าหวานไปหวานไปไม่อร่อยเลยหวานไปให้หกเกือบเต็มเจ็ด
แล้วมึงเห็นไหมมึงมึงเห็นไหมนี่อะไร
งานศิลปะ
หก
หกไหม
หก
กูก็เลยให้
หกหก
หก
มึงขึ้นห้า
นี่ดู
อ๋ออ๋อ
อ๋ออยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
แล้วหายเมื่อยแล้วก็เลย
ช่วงพักนิ้ว
เออ
ค่อยขึ้นมา
ไม่ไม่ของกูก็เมื่อย
อุ้ยอย่าให้เจ็ดเกินเลย
ให้หก
เอาให้หก
ให้หกไม่ได้แตกแถวนะ
มีหกกี่ชิ้นมีหกกี่ชิ้นหกชิ้นหกชิ้น วันนี้
โอเคครับ
สำหรับมาซาลาชัยที
โอเคก็ถือว่า
ชานมเครื่องเทศอินเดีย
ถือว่าผมผมกินไม่ค่อยเป็นอะแต่รสชาติจะบอกว่ามันมันเครื่องเทศแล้วมันคือชานมนั่นแหละแต่แม่งมีเครื่องเทศมาด้วย
แต่มันคล้ายๆ ใช่
สำหรับผมถือว่าแปลกใหม่ไม่เคยกินไม่เคยได้ยิน
อืม มันมีกลิ่นพวกขิงพวกอะไรด้วยนะ
มันพอพอพอมีกลิ่นของเครื่องเทศออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิม
กูว่ารสชาติเหมือนกูอยู่ทัชมาฮา
นี่
ทุกคนต้องมาลอง
อืม
มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันแค่
มันไม่เข้า
ไม่เข้า
มันไม่เข้า
มันไม่ควรใส่
คือเราจะชินแต่ชานมใส่อะไรไอ้ไอ้น้ำตาลไหมอะ
อ่า
โรยน้ำตาลนมข้น
นมข้น อ่า
มันอาจจะฉีก
วันนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นเครื่องเทศเพราะว่าอินเดียเขาโรยเครื่องเทศไง
ใช่ ชายังผสมช็อกโกแลตชายังผสมชาเขียวหรือชายังผสมแบบพวกนมอะไรเยอะแยะมากมายชาจะผสมพะโล้ไม่ได้หรือไง
นี่ จะไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ cinnamon
ต่อไปก็ไม่ตอกไข่ใส่ไปเลยล่ะกินมีขาตั้งมีขาหมูเลย
แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับแม่แป๊บครับ
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปให้ด้วยกับช่อง
Buffet Channel ครับ
ครับผม
กับรายการทำมาหาแดกครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ